ก็เดี๋ยวมาดูว่าดิฉันจะทำน้ำอะไรสำหรับไปให้คนป่วยอะที่เป็น ไข้เลือดออกนะตอนนี้ต้องเพิ่ม แอนติบอดีให้สร้างขึ้นมาให้เร็วที่สุดเพื่อจะไปต้านเชื้อไวรัสที่ไม่มียาที่จะ เข้าไปรักษานะนอกจากรักษาตามอาการงั้นสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือต้องให้ร่างกายสร้างแอนติบอดีขึ้นมาต้านธรรมชาติบำบัดธรรมชาตินั่นเองวันนี้มีอะไรบ้างที่ใช้เพราะว่าหมอจะบอกว่ามีผลไม้อยู่ สามสีที่ไม่ให้ใช้ก็คือ สีส้มสีแดงสีออกดำๆทั้งหมดเลยนะเพราะว่าตอนนี้จะต้อง observe ก็คือจะต้องสังเกตดูจากอุจจาระและปัสสาวะว่า มีสีแดงออกมาหรือเปล่า สีแดงก็คือเลือดมีเลือดออกนะในกระเพาะหรือตามอวัยวะงั้นตอนนี้ก็คือเราจะต้องไม่ให้ ผลผักผลไม้อาหารที่มีสีประเภทนี้ทั้งหมดเลยมะเขือเทศอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้เลยนะทุกอย่างก็ต้องควบคุมหมดเลยก็ งั้นหมอเขาจะประเมินแล้วดูไม่ได้ว่าตกลงมันเป็นเลือดออกหรือว่ามันเป็นอาหารที่ทานเข้าไปอันนี้ก็ที่จะใช้วันนี้ก็มีส้ม นะส้มอันนี้เป็นส้ม แมนดารินนะส้มแมนดารินให้วิตามินซีสูง อันนี้ก็จะเป็นเสาวรสเสาวรสนะวิตามินซีสูงเช่นกันอันนี้ก็ แอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงนะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะคั้นเพราะว่า ไม่สามารถกินผลไม้ได้หลากหลายได้นะก็ต้องจำกัด เราก็ จะคั้น ค่อยๆคั้นคั้นไปเรื่อยๆก่อน เราก็ จะคั้นไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมาดูกัน นะ ก็เดี๋ยวคุยกันไปเรื่อยๆก็ จริงๆแล้วอ่ะอันนี้มันก็เป็นชีวิตอ่ะเนาะ ชีวิตมันก็อยู่กับบนความไม่เที่ยงอ่ะนะเราก็ไม่รู้อะไรมันจะเกิดขึ้นอ่ะหน้าที่เราคือเตรียมพร้อมร่างกายให้แข็งแรงอย่างลุงเนี่ยขนาด เมื่อวานเนี่ยตอนไข้เขาก่อนไข้จะขึ้นน่ะเขายังปั่นจักรยานคือเขาเป็นคนปั่นจักรยานทุกวันวันละยี่สิบห้ากิโลนะ ทางเขาทางเขานะอายุ อายุแกก็ เจ็ดสิบเจ็ดสิบสามเข้าเจ็ดสิบสี่เนี่ยปั่นทางเขานะเออถ้าเขาอยู่เกาะพะงันเนี่ยเขาก็จะปั่นทางทางเขานะวันละยี่สิบห้าโลนะตอนเช้าอันนี้ยังไม่รวมกับพาย ซัพบอร์ดนะ พาย ซัพบอร์ดอีกชั่วโมงหนึ่งนะงั้น อันนี้ก็คือ เป็นการสร้างแอนติบอดีที่เตรียมพร้อมมาอยู่แล้วนึกออกไหม ทีนี้ <laughs> ถ้าเราเนี่ย ขาดการออกกำลังกายนึกออกปะเราขาดการออกกำลังกายเราเราดูแลร่างกายเราไม่ดีพอเนี่ย นึกออกปะเราดูแลร่างกายเราไม่ดีพอไม่เตรียมตัวไม่เตรียมพร้อมไว้อะพอถึงเวลามีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บเป็นยังไง ชิบหายใช่ป่ะ เออมันก็ไม่มีการสร้างแอนติบอดีแอนติบอดีนี่ไม่ใช่เรากินเข้าไปแล้วเราสร้างเลยนะเปล่านะมันคือการสะสม การควบคุมความคิดอารมณ์นะความรู้สึกนะต้องเห็นสิ่งพวกนี้ให้ได้ว่ามันไม่ใช่เรา อาหารต้องไม่สุดโต่งในการกินนะ ต้องคัดสรรในการกินนะกินแต่สิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะตามความต้องการของร่างกายนะไม่ใช่ตามความคิดและอารมณ์ต้องการนะต้องแยกให้ออกก่อนงั้น เนี่ยลุงเขาสามเดือนเออสามอาทิตย์น่ะเพิ่งออกจากการผ่าตัดใช่ไหม gallbladder ก็คือผ่าตัดถุงน้ำดีอ่ะตรงนี้ข้างในเขาเนี่ย อวัยวะเขาที่ถูกผ่าตัดใหญ่ไปเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงมากงั้นเวลาติดเชื้ออะไรก็ค่อนข้างจะง่ายนึกออกไหมงั้นวิธีเลยก็คือเราจะต้องดูแลร่างกายเราให้ดีๆนะเราปล่อยปละละเลยไม่ได้หรอกถ้าเราไม่เตรียมพร้อมเกิดมีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นมากระทันหันน่ะเราจะ ไม่มีภูมิคุ้มกันเลย การกินที่ถูกต้องเนี่ยออกกำลังกายที่ถูกต้องหายใจที่ถูกต้องเนี่ยนะ เป็นการ เตรียมพร้อมเหมือนการให้วัคซีนตัวเองเลยแหละนะเราจะรู้ได้ยังไงเราคิดว่าเราเห็นไม่เป็นประโยชน์แต่ส่วนใหญ่อะใช่ป่ะพวกที่เป็นนักกีฬาสุดโต่งใช่ไหม ทำแล้วก็จะเอาชนะเอาเวลานั่นแหละพวกเนี้ยไม่ได้เป็นไปเพราะว่า เพื่อ สันทนาการหรือว่าเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงแต่เป็นไปเพราะการแข่งขันอย่างเมื่อวานเนี้ยครูไปว่ายน้ำ จริงๆแล้วอ่ะครูว่ายเกินนะ ระยะมันอยู่ประมาณสัก เก้าประมาณ เก้าจุดห้า กิโลหรือสิบกิโลเลยแหละเสร็จแล้วนาฬิกาครูอ่ะ จี พี เอส มัน lost แล้วก็บางช่วง บางช่วง ลืมกด นาฬิกามันค้างไงมันค้างแล้วมันยังไงก็ไม่รู้ จี พี เอส มัน lost อ่ะเสร็จแล้วก็ไม่ได้กด น่าจะน่าจะมีสิบกิโลนะเมื่อวานเนี้ยนะน่าจะมีสิบกิโล ก็หลังจากเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมครูกี้แม่งสุดโต่ง ไปวิ่งต่ออีกสิบโลเปล่านะครูไม่ได้วิ่ง ครูวิ่งสามโลใช่แต่ครูวิ่งเพจอยู่ที่ เท่าไหร่รู้ไหม เก้ากว่าสิบกว่า นะทำไมครูถึงไปวิ่งแบบนั้นครูไม่ได้วิ่งนะหรือเอาชนะอะไรนะเปล่าครูว่ายน้ำมานึกออกปะครูว่ายน้ำมาครูใช้หัวใจรอบหัวใจที่มันหนักเหมือนเราสตาร์ทเครื่องยนต์น่ะรถยนต์น่ะเราวิ่งทางไกลมาทีนี้อยู่ๆพอหยุดปุ๊บ อันนี้เป็นกุศโลบายส่วนตัวนะรักษาหัวใจนะไม่ไม่ได้ทำร้ายหัวใจนะอย่าเข้าใจผิดนะ เสร็จแล้วครูก็วิ่งแต่ให้ความเร็ว ให้ stroke เนี่ยให้ speed เนี่ยน้อยกว่าที่ครูว่ายน้ำมานึกออกไหมเออครูครูใช้กึ่งเดินกึ่งวิ่งนะครูไปทั้งหมดเจ็ดกิโลนะเจ็ดกิโลจนเอ่อ สามกิโลสุดท้ายครูเดินนะครูเดินคือค่อยๆไล่อ่ะจากวิ่งเพจประมาณเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเก้าไปสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วครูก็เป็นเดินเร็วแทนนะเดินเร็วไล่มาเลยเอ่อประมาณสองโลประมาณสามโลแล้วก็อีกสองโลสุดท้ายเป็นเดินเลยนะเป็นเดินเลยเพื่อให้ รอบหัวใจนะที่มันสปินวู ค่อยๆวูจากว่ายน้ำมาใช่ไหมวู แล้วครูก็ดาวมันวู เนี่ยเหมือนเหมือนรอบเครื่องเครื่องยนต์ทุกอย่างเลยครูลงเกียร์หนึ่งให้หัวใจครูนะกับ พวก สารคัดหลั่งพวกต่อมไรท่อพวกระบบประสาทครูทั้งหมดเลยนะระบบเลือดน้ำเหลืองเนี่ยนะครูดาวมันนะไม่ใช่หยุดปึ้งไม่ทำอะไรเลยเปล่านะเสร็จแล้วครูก็เดินนะจนถึง พอดีเลย ก็ไม่เหนื่อยไม่ได้อะไรนะก็เป็นธรรมดาก็แดดอะเนาะแต่ว่าไม่ได้แบบโหจะเป็นจะตายหรือทำอะไรไม่ได้ไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ ก็นี่คือวิธีแล้วไม่ใช่ว่าครูจะทำต่อนะเปล่า ยังนะหัวใจยังไม่หยุดหัวใจยังไม่หยุดนะอย่าเข้าใจว่าเราหยุดแล้ว คลื่นไฟฟ้าหัวใจวงจรไฟฟ้าหัวใจมันหยุดทำงานแล้วนะเปล่าเปล่าเลยมันจะกินเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์ ไม่เชื่อดูได้คนที่ออกกำลังกายหนักๆมาใหม่ๆอ่ะอีกวัดไปเลย สามสี่ วันจนหนึ่งอาทิตย์น่ะ ชีพจรจะเต้นแรงขึ้นความดันก็จะสูงขึ้นนะ สูงกว่าปกติ รออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะนะอย่างครูเนี่ยครูเป็นเคยเป็นโรคหัวใจวายใช่ไหมเป็นเป็นโรคหัวใจเลยแหละหัวใจวายเป็นสโตรกเนี่ย จะใช้เวลาถึงสิบวันงั้น พี่จะเห็นเลยว่าครูไม่ออกกำลังกายทุกวัน นะครูไม่ออกกำลังกายทุกวันครูไม่ซ้อมนะครูไม่เคยครูไม่ซ้อมครูว่ายน้ำก็ ในสระก็นิดๆหน่อยๆขนมขำๆนะ ไม่นับกิโลไม่ได้หรอกนะแต่เดือนนึงอ่ะจะทำทีนึง แต่แต่เก็บไง ให้หัวใจมันมีรอบของมันนะในระยะสั้นๆก่อนเพื่อเตรียมพร้อมที่จะครูจะทำอะไรที่มันยาวๆนึกออกปะไม่ใช่อยู่ๆจะไปว่ายยี่สิบโลยี่สิบห้าโลสิบห้าโลไม่ใช่มันจะต้องไต่ขึ้นมาก่อนค่อยๆให้รอบหัวใจมันพร้อม ถึงวันนั้นที่จะไปว่ายเต็มนะงั้นอยู่ๆจะบ้า ทำอะไร ซ้อมไม่หยุดแล้วก็นะออกกำลังกายไม่หยุดตายนะตายอันนี้ก็มาดูอันนี้คือน้ำน่ากินไหมนี่ หืมหอมมากเลยลองชิมก่อนอีลุงดีกว่าว่ารสชาติมันเป็นยังไง เดี๋ยวลองชิมก่อนวู้ ต้องอร่อยแน่ๆเลย นะเน่ต้องอร่อยแน่ๆ อ่า <laughs> เชียร์ลุงเชียร์อืม โอ้ my god อร่อยโคตรๆเลยอ่ะ อืม แล้วตอนนี้นะครูก็กินอะไรไม่ค่อยลงนะ ต้องการน้ำผลไม้อย่างเดียวเลย เพราะว่า มันสูญเสียกล้ามเนื้อสูญเสีย immune system นะจากการออกกำลังกายหนักไงนึกออกปะครูไม่ทำอะไรนะ ครูกิน แล้วครูก็ไม่นอนนะ ครูก็เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนึกออกปะเนี่ยทำงานทำอะไรเนี่ยแต่ไม่ออกกำลังกายนะครูจะหยุดเลยหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองเกือบสองอาทิตย์ถ้าครูจะไปทำอะไรที่มันมีรอบที่ใหญ่กว่านั้นเดี๋ยว ครูก็จะเว้นระยะเลยคือครูจะทำไล่ขึ้นมาไม่ใช่อยู่ๆซ้อมงี้กระโดดไปไกลๆเลยตายนะถ้าเราไม่รู้เรื่องหัวใจจริงนะตายรู้ไหมว่า หัวใจเวลาจะจะเปิดเครื่องทำงานต้องวอร์มก่อนนะวอร์มก่อนนะจนเครื่องมันไล่เกียร์ขึ้นไปอ่ะพร้อมที่เราจะทำอ่ะพอเราทำเสร็จน่ะไล่เกียร์สูงนะต้องรอให้มันไล่เกียร์ต่ำอีกแล้วมันใช้เวลาอีกเป็นอาทิตย์เลยนะจะบอกให้กว่ามันจะลงอย่างเงี้ย แล้วมันจะลงไง จะดี เบามากอันนี้คือปกติแล้วงั้นพวกนักกีฬาพวกที่ไม่รู้เรื่องพวกนี้ที่เป็นโรคหัวใจตอนแก่ทั้งหมดคืออะไรรู้ไหม คือ ออกแม่งทุกวันเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวปั่นเดี๋ยวว่ายน้ำเอาเป็นเอาตายพวกนี้นะสี่สิบกว่าก็เป็นโรคหัวใจแล้วเป็นคือจริงๆเขาเป็นโรคหัวใจแฝงอยู่แล้วแหละแต่เขาไม่รู้ตัวนะเขาไม่รู้ตัวพอดีเรารู้เรื่องเรื่องนี้นะเราเราศึกษาเราศึกษาสิ่งพวกนี้เราเลยหายจากโรคได้นะแล้วเราก็รู้รอบการทำงานของหัวใจซึ่งมีส่วนสัมพันธ์กับสมอง นะงั้น <laughs> ถ้า ทำไมทำด้วยความไม่รู้ตาย กำลังฆ่าตัวเองอ่ะอันนี้คืออะไร ต้มไข่ เดี๋ยวจะไปให้คนป่วยด้วยไม่ได้ให้กินไข่แดงนะให้กินแต่ไข่ขาวนะ ไปสร้างอะไร สร้างเม็ดเลือดนะสร้างเม็ดเลือดแดงสร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมาต่อสู้กับเชื้อโรคนะเพราะตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือ รักษาตามอาการนะงั้นก็เดี๋ยวลองไปทำดูนะเนี่ยถ้าพี่เข้าใจเรื่อง ไม่ใช่สักแต่ว่าออกกำลังกายนะหรือจะไม่ออกเลยนะบางคนไม่เข้าใจไปก็ sprint sprint ตายไปตายเราไม่รู้ด้วยว่าต้อง cool down ยังไงเราไม่รู้ด้วยว่าจะต้อง cool down กี่วันกี่ชั่วโมงเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย คุณไม่เข้าใจคุณก็เลยเป็นโรคหัวใจคุณก็เลยป่วยเป็นความดันเป็นเบาหวาน เป็นทุกโรคเลยทุกอวัยวะเลยเพราะคุณไม่มีความเข้าใจในการใช้ชีวิตในการกินในการออกกำลังกายในการหายใจในการควบคุมความคิดและอารมณ์ตายฟรี <laughs> ฮะพอดีต้องทำก๊อกสองเพราะว่าน้ำที่ทำออกมามัน มีส้มอ่ะมันออกเหลืองๆใช่ไหมแต่เมื่อเช้าถามหมอแล้วหมอบอกว่ากินได้กินส้มได้แต่ว่าสีมันออกมาเหลืองมากอันนี้ก็เลยจะทำ spare ไปเดี๋ยวเผื่อดื่มไม่ได้ก็จะเป็น แอปเปิลเขียวแอปเปิลแดง เนื้อมันก็ไม่ได้แดงหรอกนะ แล้วก็กีวีเลือกแต่ผลไม้ที่ให้วิตามินสูงๆเลยแล้วมันก็ไม่มีผลไม้ให้กินหลายอย่างมากคือ ต้องไม่มีสีเลยแต่นะพอมันคั้นออกมาส้มมันเหลืองมากไงนึกออกปะแต่เดี๋ยวจะลองดูเอาไปด้วยไม่รู้งั้นเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลย นี่ก็ ปั่นต่อ ให้นางกิน อ๊บ นี่ต้อง <laughs> ต้องทำสแปร์ด้วย ไม่รู้ไงเดี๋ยวหมอ <laughs> นึกออกป่ะเขาว่าเหลืองเหลืองแค่ไหนฮะเดี๋ยวไปให้เลือกนะแต่มันไม่แดงหรอกแต่มันก็ออกเหลืองสีส้มอ่ะเนาะเราก็ไม่รู้ limit เขาแค่ไหนงั้นเราก็เตรียมไปสองเลยเอาแบบที่ไม่มีส่วนผสมเหลืองๆเลยกับ กับมีนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะต้องระวัง เพราะเขากำลังจะดูเรื่องการ เลือดออกอยู่ไงเราจะต้องทำตามเขาอ่ะเนาะ นี่ก็ คั้นไปเรื่อยๆ ดูดิ เห็นไหม บอกไม่ได้เลยว่าเราจะป่วยเมื่อไหร่เนาะ งั้นรักตัวเองให้มากๆนะจ๊ะ อย่าสุดโต่ง <laughs> ห้ามสุดโต่งกับการใช้ชีวิตนะ รักตัวเองพอหรือเปล่า รักไม่พออ่ะตายนะตายตายตาย เดี๋ยวจะให้ดู สีของน้ำอืม เนี่ยหมอบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะเริ่มกินอาหารน้อยลงเพราะว่า เหมือนแบบ appetite เขาอะนะ appetite เขาอะการอยากอาหารเขามันจะลดลงเนี่ยวันสองวันเนี่ยงั้นวิตามินซีสำคัญที่สุดเลยโอเคเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูว่าน้ำมันนี้ออกเป็นยังไง